คำกล่าวที่บอกว่าตอนนี้หุ้นไทยหมดเสน่ห์แล้ว
พี่ไม่เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยหมดเสน่ห์ไม่ต้องบูลลี่หุ้นไทย ผมเชื่อว่าเราไม่แพ้เขาคนเราก็มีความถนัดไม่เหมือนกัน เราไม่ใช่นางงามจักรวาล แต่เราก็เป็นนางงามที่มีคนเราเดินผ่านแล้วมีคนมองเราแต่ละ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักข่าว efinanceThai นะคะ กวีคิดเห็นยังไงกับคำกล่าวที่บอกว่าตอนนี้หุ้นไทยหมดเสน่ห์แล้ว
อืมก็เพราะมันลงมาไงเลยบอกหมดเสน่ห์แล้วรอมันขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่มันอาจจะแบบว่าไม่คือมันอาจจะไม่มีอุตสาหกรรมที่เป็นดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่พูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าประเทศไทยเราเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีความถนัดไม่เหมือนกันคนเราก็มีความถนัดไม่เหมือนกันแต่ละประเทศก็เออแต่ละประเทศมันก็มีหุ้นที่ดีไม่เหมือนกันเอาแน่นอนถ้าคุณจะลงทุนหุ้นเทคโนโลยีเนี่ย
ที่พี่กวีพูดตั้งแต่แรกเนาะ
คุณต้องไปลงทุนอเมริกา เพราะว่าอเมริกาเป็นผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยี ถ้าจะคุณจะลงทุนในเรื่องอุตสาหกรรมคุณต้องไปลงทุนในประเทศจีนเพราะจีนเนี่ยเก่งในเรื่องของ manufacturing เขามีโรงงานขนาดใหญ่จำนวนประชากรมากมายเขาผลิตสินค้าอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีคนยอมใช้เมื่อเบสของลูกค้าเขาใหญ่ขนาดนั้น manufacturing เขาก็ใหญ่ economy of scale เขาก็ดีแล้วก็ต้องลงทุนทางนั้น เพราะฉะนั้นในแต่ละอย่างยุโรปเนี่ยคุณต้องลงทุนอะไรยุโรปคุณต้องลงทุนพวกแบรนด์เนมถูกป่ะแบรนด์เนมยุโรปนี่สร้างแบรนด์เนมเต็มไปหมดเลยยุโรปนี่เก่งมากในเรื่องของการสร้างแบรนด์เนมนะครับทุกอย่างเฟอร์รารี่ปอร์เช่หลุยส์วิตตองชาแนลใช่ไหมอ่า อะไรอะไรอีกอะผมนึกนึกเยอะไม่หมดเลยอะก็ที่ลิซ่าถืออะ <laughs> Celine อะไรพวกนี้นะครับ Tiffany and Co ยุโรปเขาเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะซื้ออะไรที่เป็นแบรนด์สินค้า luxury เราก็จะวิ่งไปทางนั้นเห็นไหมมันเก่งกันคนละอย่างแต่พอมาถึงประเทศไทยอ่าเห็นไหมประเทศไทยเราเก่งอะไรเราก็รู้อยู่แล้วว่า
ท่องเที่ยว
ประเทศไทยเรามาผ่านมาหลาย S curve นะ S curve จริงๆประเทศไทยแล้วถามว่าเราเก่งเกษตรไหมเอาเอาถามจริงๆมีใครเก่งเกษตรเท่าเราบ้างอะมันน้อยนะที่ประเทศเราจะเก่งเกษตรคือส่งออกสินค้าเกษตรโอเคเราอาจจะมีวัฒนกรรมนวัตกรรมเรื่องการเกษตรไม่เยอะแต่เกษตรของเราเนี่ยถ้าเกิดสงครามที่ประเทศไทยได้เปรียบทันทีเลยนะเพราะเรามีกิน คนอื่นไม่มีนะน้ำมันกินได้ไหม
เออ
น้ำมันกินไม่ได้นะเกิดสงครามเนี่ยเรารอดเพราะว่าเรามีมีคนอยากจะได้ประเทศเราเป็นเป็นเพื่อนบ้านมากเลยเพราะว่าบ้านเราผลิตข้าวให้คุณเพราะคุณรบกันเนี่ยคุณผลิตข้าวไม่ได้นะผมมาผลิตให้คุณผมส่งออกข้าวให้คุณได้คือประเทศเราได้เปรียบเรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์อ่าเรื่องเรื่องนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเราเราเรามี S curve ที่ต่อยอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการท่องเที่ยวนี่คุณบอกได้เลยคุณบอกว่าใครชนะประเทศไทยบ้าง ไม่มีไม่เยอะประเทศไทยเรานั้นนี่อยู่อันดับเจ็ดของโลก จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทย ในเอเชียมีเรามีแพ้ประเทศเดียวคือจีนแต่ก็ต้องยอมรับจีนเขาใหญ่โตมโหระทึกนะเขาก็มีคนเข้ามากกว่าเราไม่เยอะมากด้วยคิดดูสิเราชนะญี่ปุ่นใครบอกว่าคนเที่ยวญี่ปุ่นเยอะขอโทษมีคนเที่ยวไทยเยอะมากกว่าเราแพ้ใครแพ้ฝรั่งเศสแพ้สเปนเราแพ้หอไอเฟล <laughs> เราแพ้หอเอนพิซซ่าแค่นั้นเองแต่ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่แพ้เขา
ค่ะ อืม
มีโอกาสที่นักท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะทำ new high ไปเรื่อยๆอ่าเรื่องสาธารณสุขโรงพยาบาล
ค่ะอืม
อเมริกาเนี่ยคนเรียนเก่งต้องไปเรียนนิติศาสตร์นิเทศอ๋อนี่ไม่ไม่ใช่นิเทศนิติคือกฎหมายเป็นทนายอ่าเรียนการเมืองรัฐศาสตร์
กฎหมาย อืม ค่ะ
มาบ้านเรานี่เก่งต้องเรียนหมอเรียนวิศวะอ่านี่แปลว่าเรามีเด็ก เก่งที่ไปเรียนทางด้านด้านหมอและอาจารย์หมอตอนนี้ก็เก่งทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ได้รับการยอมรับระดับโลกเลยนะได้จารึกเป็นชื่อในระดับโลกว่าเป็นหมอที่เก่งระดับต้นๆของโลกอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเราประเทศไทยเราถึงเป็น medical hub ทำไมเราถึงใหญ่เป็นอันดับสามอันดับสี่ของโลก
ค่ะ
ในเรื่องของการที่คนต่างประเทศอยากจะมารักษาในเมืองไทย แล้ววันนี้เรากำลังจะมีเรื่องที่ดีก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ย renewable พลังงานทดแทนก็มาเป็นกระแสหลัก เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เขามาเป็นกระแสหลักนะมันมาเป็นมาเองแล้วก็ดันมีปัญหาเรื่อง geopolitical อีกแล้วประเทศไทยเราต้องบอกนิดนึงแสงแดดเยอะแสงแดดเยอะก็ดีแต่ก่อนหน้านี้ทำไมแสงแดดเยอะทำไมไม่มีคนสนใจประเทศไทยประเทศไทยมีแสงแดดเยอะมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัย กรุงรัตนโกสินทร์สมัยสุโขทัยอยุธยา แต่ทำไมมาสนใจตอนนี้เพราะว่าเขาผลิตแบตเตอรี่ได้แล้วแบตเตอรี่เมื่อก่อนนี้ก็ผลิตได้ตั้งนานแล้วนะพี่แบตเตอรี่ มันไม่ถูกแต่วันนี้แบตเตอรี่มันถูกลงเรื่อยๆถูกลงเรื่อยๆจนลดลดราคาลงทุกวันน่ะจนแบตเตอรี่จะไม่ใช่ major cost แล้วจะไม่ใช่ต้นทุนหลักของรถอยู่แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแบตง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้วพอมีแบตแล้วมันยังไงเหรอพี่ก็มันทำให้พลังงานแสงอาทิตย์สามารถจะมีที่เก็บเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเนี้ยถ้าคุณไม่ใช้ก็หายไปแต่วันนี้เราสามารถเก็บในแบตเตอรี่ได้มันก็เลยด่าว่าประเทศไทยได้ประโยชน์แล้วพอประเทศไทยได้ประโยชน์จากเรื่องของแบตเตอรี่มีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ดีเก็บพลังงานแบตเตอรี่ได้ Data Center เข้ามา
อืม
เข้ามาโดยเฉพาะอะไรเพราะ Data ต้องใช้ไฟ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็คิดว่าไทยประเทศไทยเรามีพลังงานแสงอาทิตย์มากพอที่ผลิตไฟมันมาเองเห็นไหมครับว่าประเทศไทยเราก็มีอะไรดี
เออ
อ่าแต่ประเทศอื่นไม่มีนะฮะแต่เวียดนามถ้าคุณไปลงทุนเวียดนามคุณได้อะไรคุณได้เทคโนโลยีคุณได้เซมิคอนดักเตอร์เพราะแต่ว่าอย่าลืมนะประเทศของเวียดนามต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศเยอะมากแต่ประเทศไทยเราเนี่ยบางทีเราเติบโตด้วยบริษัทตัวของเราเองเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่เวียดนามเขาโตดีกว่าเราอันนี้ยอมรับนะแต่เขาก็โตในอีกทางหนึ่งเราก็มีทางโตของเราเพราะฉะนั้นพี่ไม่เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยหมดเสน่ห์เพียงแต่ว่าตลาดหุ้นไทยมีอุตสาหกรรมที่มีเสน่ห์ไม่เยอะ
อ่าแต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง
แต่ก็มีเราไม่ใช่นางงามจักรวาล แต่เราก็เป็นนางงามที่มีคนเราเดินผ่านแล้วมีคนมองเรากันละเออแต่เราก็ไม่ได้สวยขนาด
อ่าแล้วก็สวยแหละ แต่อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งของโลก
เราคงไม่ได้เป็นมิสเวเนซุเอลาสมัยก่อนที่เป็นมิสยูนิเวิร์สเราไม่ได้มิสยูนิเวิร์สนะครับเราประกวดไม่ถึงระดับโลกแต่ในระดับประเทศเราก็ไม่แพ้ใครดังนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่าโอเคไทยเรามีที่ดีเรามีที่ไม่ดีประเทศอื่นมีที่ดีแล้วก็มีที่ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ explore ในการลงทุนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนหุ้นไทยอย่างเดียวเราสามารถที่จะไปลงทุนหุ้นต่างประเทศได้แต่หลายคนก็บอกว่าลงทุนหุ้นต่างประเทศตอนนี้โดนภาษี
ค่ะ อืม
ก็ลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยผ่าน ดี อาร์ เอ็กซ์ ก็ได้ผ่าน ดี อาร์ ก็ได้ผ่านอี
ค่ะ
ที เอฟ ก็ได้ผ่านกองทุนก็ได้ก็ลองลองเลือกดูที่จะไม่ได้ต้องไปลงทุนโดยตรงแล้วเสียภาษี
ค่ะ
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้โอกาสในการลงทุนในหุ้นน่ะมันมีหลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องบูลลี่หุ้นไทย
ค่ะ อื
หุ้นไทยเราก็ลงเอาที่ดีๆก็พอส่วนที่เหลือไปลงทุนหุ้นประเทศอื่นที่เขาคิดว่าเราคิดว่าเขาดีกว่าเรา
ม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าคุณคิดว่ามันมาบูลลี่ประเทศไทยแสดงว่าคุณต้องคิดได้แล้วนะว่าประเทศไหนมีดีอะไร
อ่า
ถ้าคุณบอกว่าบูลลี่ตลาดหุ้นไทยแล้วยังคิดไม่ออกว่าลงทุนต่างประเทศลงทุนอะไรแสดงว่าคุณบูลลี่แบบมั่วๆนะ
ค่ะ อ่า
คุณบูลลี่แบบไม่มีข้อมูลนะเพราะถ้าคุณยังไม่รู้เลยว่าประเทศอื่นได้ดียังไงเนี่ย
ค่ะ
ผมผมว่าเอานะแล้วบูลลี่ประเทศไทยแล้วคุณลงทุนประเทศอะไรเอาผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วมาบูลลี่ตลาดหุ้นไหนทำไมแล้ว
ค่ะ
คุณจะไม่รู้เลยไปลงทุนหุ้นอะไรแสดงว่าถ้าคุณต้องรู้ว่าหุ้นไทยเราห่วยแสดงว่าต้องมีที่ที่อื่นที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ไปหาโอกาสหุ้นที่ดีกว่า
ค่ะคือที่จริงทุกประเทศก็ต้อง
ในอนาคต มีดีหมด
มีดีรวมถึงประเทศไทยด้วย
อืม ใช่แต่ระวังนิดนึงนะความเสี่ยงการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ
อ่า อ่า
สมมุติว่ามันเกิดสงครามขึ้นมา
ค่ะ
แล้วหุ้นเนี่ยมันอยู่ในประเทศที่มันเกิดสงครามแล้วเข้าร่วมสงครามขึ้นมาแล้วเขาไม่เอาเงินออก
อ่าก็มีความเสี่ยงอยู่เยอะเหมือนกัน
เอ อ ล้อเล่นนะล้อเล่นไปยุโรปเกิดสงครามปุ๊บเราไปลงทุนหุ้นยุโรป
อืม
เราถอนเงินจากยุโรปไม่ได้ตายนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายความเสี่ยงประเทศได้ดีนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะไม่ลงทุนหุ้นไทยเลยจะไม่เก็บเงินไว้ในประเทศไทยเลยไม่ได้เศรษฐีต้องไปลงทุนในต่างประเทศเพราะอะไร
ค่ะ
บางทีต้องเอาหุ้นไปฝากในต่างประเทศเพราะอะไรเพราะว่าเฮ้ยถ้าประเทศไทยเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเขามีเงินในต่างประเทศ
ค่ะ มันคือหลักกระจายความเสี่ยง
มันคือทุกอย่างคือกระจายความเสี่ยง
ค่ะอ่า
นะครับ
วันนี้ให้พี่กวีพูดเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะเล็กๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่กวีจะไปพบกับทุกท่านนะคะในงานสัมมนาใหญ่ของเครือ
จ้า ค่ะ อือฮึ
efin นะคะก็คือ BetterTrade สองพันยี่สิบสี่ นะคะใครที่อยากฟังเต็มๆก็อย่าลืมลงทะเบียนแล้วก็ไปพบกันวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่กวีมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับสำนักข่าว
ค่ะ ครับผม ยินดีครับผม
efinance Thai ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับ